หลังจากที่นายสมพรใช้บางอย่างยืนยันแล้วนะคะ ว่าจะส่งทีมชาติชุดใหญ่ลงแข่งขัน AVC Cup 2022 โดยนายสมพรใช้บางอย่างนะคะ ยืนยันและก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ ในการเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชน PEA นะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าทำไมถึงต้องใช้ชุดใหญ่นะคะก็ฟังคลิปก่อนหน้านี้ล่าสุดได้เลยนะคะแอดได้เล่ารายละเอียดไว้แน่ชัดแล้วนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ส่งชุดเล็กทำไมถึงต้องส่งชุดใหญ่ย้อนฟังคลิปที่แล้วได้เลยค่ะทุกคน และหลังจากที่นายสมพรใช้บางอย่างได้ออกมาให้เหตุผลนะคะ ว่าทำไมต้องใช้ทีมชาติชุดใหญ่ ก็เกิดกระแสใน วงการแฟนวอลเลย์บอลอีกครั้งค่ะ เพราะว่าการแข่งขันที่จะถึงนี้นะคะ มันเป็นการแข่งขันที่มันจะไปต่อในรายการชิงแชมป์โลกใช่ไหมคะ คือรายการมันติดต่อกัน มันมีรายการ AVC ครับ รายการอาเซียนกลางปี แล้วก็รายการชิงแชมป์โลก ทุกคนก็เกิดคำถามแล้วก็ตั้งคำถามกันว่าทำไมถึงต้องใช้ทีมชาติชุดใหญ่ ทำไมไม่ให้พวกเขาซ้อมอยู่ ในแคมป์ที่ซ้อมก็คือเก็บตัวฝึกซ้อมกันให้ดีเพื่อจะไปไฟในรายการชิงแชมป์โลกอย่างเดียวเลยอะนะคะ เพื่อจะแบบร่างกายจะได้แข็งแรงฟิตอะไรต่างๆ นานาด้วย และหลายคนก็อยากให้ส่งทีมชาติชุดเล็ก หรือว่าทีมดาวรุ่งที่กำลังจะพุ่งขึ้นมานะคะ ไปแข่งแทน เพราะว่าอย่างประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น ก็ส่งชุดเล็กชุด B มา แต่ประเทศไทยก็เลือกที่จะส่งทีมชาติชุดใหญ่ไปเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นทั้งข้อดีที่ส่งชุดใหญ่ไปแข่ง แล้วก็ข้อเสียที่ส่งชุดใหญ่ไปแข่งในการแข่งขัน AVC ครับที่จะถึงนะคะแอดก็จะนำมาเล่าสู่ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ทั้งนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะ เพราะถึงสุดท้ายแล้วยังไงทุกคนก็ต้องเคารพการตัดสินใจของโค้ชของสมาคมกันอยู่แล้ว บางคนนะคะก็แสดงความคิดเห็นว่ากลัวอย่างเดียวแพ้ชนะไม่เท่าไหร่หรอก กลัวนักกีฬาติดโควิด อีกคนก็พูดนะคะว่า ในใจผมว่าดีนะ ซ้อมและเล่นเวทก็บาดเจ็บได้เหมือนกัน ต้องเพิ่มทักษะและเพิ่มประสบการณ์ ในการแข่งหรืออุ่นเครื่องบ่อยๆ จะได้เก่งทุก skill นะครับ ไม่ต้องห่วงว่านักกีฬาจะกรอบ นักกีฬาสาวทุกๆคนนะแข็งแรงมากๆอยู่แล้ว แค่ระวังไม่ให้บาดเจ็บก็พอ จังหวะไหนเสี่ยงนักกีฬาทุกคนเขารู้ดีอยู่แล้วครับ ผมคิดเองนะ เมื่อมีข้อสัญญาก็ต้องทำตามสัญญา และโค้ชคงมีแผนอยู่แล้ว เชื่อใจสมาคมวอลเลย์บอลค่ะ เขาบริหารจัดการแบบมืออาชีพ ก็ดี ถือว่าซ้อมใหญ่ก่อนลุยศึกใหญ่ บางคนนะคะก็บอกว่าอยากให้ผสมตัวจริงชุดใหญ่กับตัวสำรอง และชุดอายุ 20 หรือ 23 ปี ไม่งั้นผลงานเราก็จะเหมือนเดิม จะดีจะดีไปข้างหน้าต้องมาสะดุดอยู่กับที่การบาดเจ็บ การเหนื่อยล้า บางรายการก็ยอมถอยบ้างเพื่อประสบการณ์บ้างก็ดีนะครับ เชียร์สู้ๆสู้นะครับ ไม่ค่อยมั่นใจสภาวะโควิดที่ฟิลิปปินส์เป็นห่วงสาวไทย ระวังเจ็บกับโควิดอย่างเดียว ผลชนะแพ้เป็นเรื่องของเกมกีฬา โค้ชออสแกเป็นเลขาสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย แกก็อยากให้วอลเลย์บอลแห่งเอเชียพัฒนาไปด้วยกัน อย่างว่าแหละนะ ทีมเราไประดับโลกแล้ว สหพันธ์ต้องการให้วอลเลย์บอลพัฒนา ถ้าทีมที่เก่งๆเอาแต่ชุดเล็กลง ก็คงไม่พาให้ทีมที่เล่นแต่ในเอเชียแข็งแกร่งเผื่อทีมเพื่อนบ้านเราจะมีโอกาสไป VNL บ้าง ถือว่าซ้อมใหญ่ลองข้อผิดพลาดจาก VNL เช่นบอลเร็วและลูกบล็อกให้มากๆ เน้นให้ทัดดาวกลับมาบวกตัวสำรองจาก VNL ให้ลงเยอะๆ ระวังติดโควิดแบบ 100% เท่านั้นเอง นายกกล่าวว่าทัดดาวนึกแจ้งจะลงแข่งทีเดียวในชิงแชมป์โลกนะคะ ก็คือ จะไฟมันเลยในชิงแชมป์โลกทีเดียวค่ะ ดูตารางแข่งชิงแชมป์โลกแล้วเหนื่อยแทนทีมไทย แข่ง 27 28 29 3 วันติดกัน สมาคมก็ยังจะส่งชุดใหญ่เดินสายไม่พักกันอีก เดี๋ยวก็เหมือน VNL ชนะนัดแรกนัดต่อไปก็จะแผ่วลงเรื่อยๆ ทั้งที่รู้จุดอ่อนของทีมไทย แต่ก็ยังตะบันส่งชุดใหญ่ทุกทัวร์นาเมนต์เฮ้อนี่เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะคะ มีอีกเยอะมากที่แอดไม่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ การแสดงความคิดเห็นก็จะมีไปทั้งแง่ขวาแง่ซ้ายนะคะ เราไม่พูดว่าแง่ลบแง่บวก ก็จะมีทั้งแง่ขวาแล้วก็แง่ซ้ายนะคะ ทั้งนี้ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันได้ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่แอดพูดไปก็คือสุดท้ายก็ต้องเคารพการตัดสินใจของโค้ชของสมาคมนะคะ แล้วก็ผู้ฝึกสอนต่างๆ เพราะว่าโค้ชและผู้ฝึกสอนอยู่ใกล้ชิดนักกีฬาที่สุดนะคะ ยังไงนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปดูรายละเอียดที่ชัดเจนนะคะ ว่าทำไมต้องส่งทีมชาติชุดใหญ่ลงแข่งขัน AVC ครับนะคะ ในคลิปที่แล้ว และแอดขอสอบถามความคิดเห็นหน่อยค่ะว่าทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะในการที่ทางสมาคมส่งทีมชาติชุดใหญ่ลงแข่งขัน AVC ครับซึ่งเป็นการเดินสายก่อนแข่งขันชิงแชมป์โลกค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ